ครับ สะพานเขาตีป่ะ เอออันนี้มันเป็นถนนมาได้เว้ย
มันเป็นสะพานจริงแต่ว่ามันเหมือนกับเขากำลังจะทำอ่ะ
ตอนเช้านี่เอง เมื่อก่อนหน้านี้ประมาณชั่วโมงเดียว
ที่มันเอาทะลุเอา อุปกรณ์ในบ้านออกไป เมื่อคืนนี้ก็พอดี พ่อประชาชน แล้ว ตี 3เนาะ
แต่นี่ตะลิงก็ ไปไหนนะครับ
เอาพุ่นเขาปาดแล้วแต่มันตายทั้งตัวหนึ่งแล้วหมูนั้นหมูห้วนมีจังใด อันนี้เหลือน้อยเดียว ต่างกันไง ก็เดินตายได้แบบ
ไปใกล้ๆลงออกกี่โมงกันอะเดี๋ยวจะได้เฮ้ออาดาบมันดูเลย
ด่าเจ้านี่ขอเรา
ไอ้นี่ขอท่าหน่อยเฮ้ย